วันนี้มาซ่อมรถครับ แหม เป็นนิดนิดหน่อยหน่อยฝนฟ้าตกตามท่วม ต้องพึ่งช่างครับ ช่าง ช่างโจ้ ช่างประจำรถ ของ Big Ass ครับ มานั่งรอ ช่างค่อยๆทำ ค่อยๆพิจารณาดูว่า อะไร ต้องซ่อมต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปยุ่งกับเขาครับ เราต้อง <laughs> เราต้องเชื่อเขาครับ เพราะเขาเก่ง เราทำ เราไม่รู้เรื่อง นะครับ อันนี้ก็คือการมีรถเก่า ใช้ไปตามกำลังของเรานะครับ กำลังทรัพย์ กำลังเงินของเรานะครับ ซื้อใหม่ก็ซ่อมเหมือนกันนะครับ รถใหม่ก็ต้องซ่อมเหมือนกันนะครับ ก็ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ หาอะไรที่มีความสุขชื่นใจ นะครับ รถ
แล้วก็พ่นนี่เข้าไปมันจะใส่
ดูฟิวสิ ดูฟิวมัน
ไอ้มันก็เราอะ
ฟิวขาดแล้ววะ
นี่ครับมันไม่เจียไม่ได้
นะ อ๋อ
ชนเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ
มันชน
อ๋อ
ถ้าเราเอาของใหม่มาใส่
เออ
ของใหม่จะต้องหน้าเรียบหน้าเรียบแบบนี้
อ๋อ เราใช้กระดาษทรายขัดได้ไหม
ว้าย พี่ลองจับดูนะเราไป
ไม่มันร้อนนะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ร้อนไม่ร้อน นี่มันลุกขึ้นขึ้นขึ้น
เออไม่ร้อนจริงเออ
ลุกขึ้นเห็นไหม
เออเป็นคลื่นคลื่นเออ
นั่นแหละมันไม่ได้
เออ
ถ้ามันเนียนผมก็ไม่เจียหรอก
เออ
แต่ส่วนมากไว้ทั้งร้อยไม่มีเนียนแน่
ไม่ไม่พูดเล่นเออ เออ
กับหายากจานเบียบอย่าเนียนๆว่ามันน่าจะใช้มาหลายปีแล้ว
ใช่ ใช่ไหม
ล่าสุดพี่จำได้ไหมว่าพี่ทำเบรกมาจากไทย
นี่แหละการที่รัฐที่เรานี่แหละ ไม่ work เหรอ
ผมว่าแล้ว ว่ามันเกี่ยวเสียอยู่
นะ
ว่า
ที่ช่างโจ้บอกพี่ว่าเขาใส่อะไรแล้วเขาไม่ไม่ไม่แกะไม่อะไรอ่ะ ใส่ไปทั้งอย่างนั้นเลย
น็อตน็อตน็อตเกลียวเสียอุ้ยมันอันตรายนะเนี่ย
เหรอ
ฟิวก็ไม่ขาด
ทำไงวะ
ฟิวก็ไม่ขาด
อันตราย เสื้อเบรกน็อตเกลียวไม่มี
ฮะ เอาแล้ว
ผมคันออกมาแล้วมันออกไม่ได้อ่ะ ดีนะผมเอามาดูนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
เออ
เกลียวเกลียวผมออกมาแล้ว
ได้ เออทำไงอ่ะ
แป้งใส่ดิ
ฮะ
มาลองไปแป้งใส่มือพี่เขาเนี่ย
เออ
แนวสว่างอ่ะ
ขาดมันจะขาดหมดเลยเหรอ
เออใช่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 
มัน
อาเจ้า
ไอ้ไอ้นี่ไง
รถขาดมันจะขาดหมดเลยเหรอ
ไอ้นั่นไง อะไรในก็ไผ่
ขาดมันจะขาดหมดเลยเหรอใช่เหรอไปไปไหนไปไหนวะ
คือแฟนพี่ก็ดีใจเลยแบบ ถูกใจ เราก็ถือว่าเออ ไม่เป็นไรเว้ย อะไรก็เกิดขึ้นก็ดีทั้งนั้นนะ
เดี๋ยวผมแจ้งพี่ว่าตัวนี้มันเสร็จตอนไหนก็
เออ
มาก่อนแล้วผมจะได้เผื่อพี่จะได้นั่งรอ
ได้ ได้
ถ้าไม่นานมากผมก็จะแจ้งพี่มาว่าเออเขาทำประมาณสองชั่วสองชั่วโมงเสร็จ
เออ